โว้มาได้ไซนี่ สวัสดีครับ จะเต็มแล้วครับ
ทำไมเต็มไวเนี่ย
เอา <laughs> ฮะ
มันเต็มไวเนี่ย
ไม่รู้ครับ นี่ก็อยู่ราวๆยังไม่ถึง10เที่ยวเลยมั้ง
เฮ้ย เต็มไวเกินแล้ว
นี่ผู้จัดการมาตรวจงานแล้วครับ
ครับสวัสดีครับผม
มีคนมาถามหาพี่มิมด้วย
ว่า
เขาจะจ่ายตังค่านี้หรือเปล่า
อ๋อเจมาไปไหนล่ะ
ครับ นู่นนะได้เขาไปนู่นแหละ
เมื่อกี้นะ
ครับ
เอาตังค์ก่อน
เขาจะมาจ่ายตังค่าดินหรือเปล่า
เรื่องตังค์นี่สำคัญ
เรื่องตังค์นี่สำคัญที่สุดใช่ไหม อู้ขี่ PCX มาเลยครับผม นี่รถใหม่
แต่คันนั้นมันขับดับ
ดับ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 เฮ้ยผมกลัวคอมันหลุดดิ
เออ
<laughs>
เราจะขับอยู่
ขันมันมีตัวขันอยู่
มันขันได้ใช่ไหม
ได้ นี่ครับพี่มิม เรื่องตังค์นี่พี่มิมต้องไปเก็บก่อนครับผมเมื่อกี้ที่เขามาถามหานี่เขาจะจ่ายตังค่าดินนะ PCX คันสีแดงสวยเนี่ยตัวเนี้ย สวยกว่าตัวใหม่ครับ PCX ใจผมยังชอบเลยที่ก่อนนี้ผมไปออกไอ้ MSX เนาะตอนนี้ผมขายไปแล้ว ผมยังแบบอยากที่ก่อนนี้ที่ไปออก MSX อ่ะ มันยังไม่ได้ออกตัวนี้มานะครับ มันยังเป็นตัวเก่าอยู่ตัวตูด กลมๆตัวแรกอ่ะ พี่มิมก็ไปเก็บตังค์แล้ว โอ้อากาศนี่ช่างหนาวซะเหลือเกินวันนี้ มันทำไมเย็นแท้ สายแล้วได้นี่คือยังหนาวแท้ อ่ะ ครับกับสวัสดีครับผมกับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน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  ตกใจเมดนึกว่าใครเรียก อยู่กับผมเอกดำซิ่งเช่นเคยครับผมวันนี้ก็บทบาทขับรถไถเช่นเคย โอ้นี่มาดูหน้างานแป้งเมาครับ อะไรนะครับ ยังไม่มาเลยครับ ยังแกยังไม่เข้ามาเลย น่าจะอีกสักพักครับ เอ๊มีคนมาถามหาพี่มิมเอ๊พี่มิมไปทำอะไรไว้เปล่าเนี่ย เมื่อเช้านี้ก็มาถามหาตาตุงนะ เขาจะเอาค่าดินมาให้หรือเปล่าที่ไปเทตรงข้ามนู่นนะครับ10เที่ยว อันนี้ก็อยู่แปลงเหมาคือเก่าครับผม นี่ก็หน้างานก็ได้ประมาณ 80% โอ้อันนี้ก็เข้าวันที่3ครับผม นี่ครับ ปรับได้แค่นี้เนะมีฝีมือมีแค่นี้เนาะ ข้างหลังเนี่ยจะสูงหน่อยครับจะเปลืองดินหน่อยนะข้างหลังนู้นน่ะ อันนี้ ก็อยู่ราวๆไร่กว่าๆประมาณนั้น วันนี้น่าจะจบครับ เก็บตรงนี้ อีกประมาณ30เที่ยวน่าจะจบนะพี่น้องนะ เหลืออีกไม่เยอะละ วันนี้น่าจะจบโอเคเลย จบนี่น่าจะขุดวางท่อต่อนะ เห็นพี่มิมเขาว่าอย่างนั้นเขาเอาท่อมาลงให้แล้ว นี่ก็แต่ง slope ลงครับ โอ้วันนี้อากาศวันนี้ก็ เมื่อเช้านี้เย็นเฉียกเลยพี่น้องเอ้ย14องศา15องศาประมาณนั้น เย็นจนไม่อยากจะพูดถึงเลย มี รถคือเงียบแท้โต เหมือนว่าตรงรถไถยืนนะมายืนดูอยู่ตรงนี้นะ สายตาผมไม่ค่อยดีด้วยตรงรถไถยืนผมว่ามันน่าจะต่ำ ก็เอาตามระดับมันมาเลยนะ นี่ระดับเขาปักไว้ให้ เขาปักไว้ให้นะครับระดับ เขาขีดไว้ทุกต้นเลย ตรงนี้ผมว่าระดับอันนี้กับอันเนี้ยผมว่าอันนี้ มันไม่ตรงกันนะ อย่างที่เล็งดูเหมือนอันนี้มันสูงเกินกว่านี้นะ อันนั้นเส้นอยู่ข้างบนครับนุ่นอันนี้อยู่ตรงนี้ ถ้างั้นโอ้โหตรงนี้สูงตายเลย มันก็จะเชิดขึ้นไปงี้เลยนะ ตรงนี้ก็ระดับนี้ครับนี่ระดับ ที่มาหากันวันนั้นนะครับ คือสูงแท้ล่ะ โอ้ ท่อนี่ เสร็จนี่น่าจะมาขุดวางท่อต่อท่อให้เขานะครับนี่ งานเหมาคือเก่าครับ ไม่รู้ว่าพี่มิมเหมาเท่าไหร่นะ38วงหรือเปล่า เอ้วันนี้เห็นรถวิ่งแค่4คันนะหัวหน้าเกาะไปไหนนี่ เสียเกาะไปไหนโต นี่ครับขุดวางท่อต่อจากนี้ไปแหละ ต่อจากนี้ไปนู่นแล้วต่อตรงนู้นที่วางท่ออีกครับ โอ้ ยังไม่เห็นป่าตุงยังไม่เข้ามาหาเราเลยนะ ดีนะรถไถมีน้ำมันครับไอ้แซมก็ไม่เห็น สงสัยแซมเมื่อวานนี้จูจีกันสงสัยว่าอันนี้หรือเปล่า มีความรัก <laughs> นี่ครับระดับ อยู่ราวๆประมาณ40เซนนะตรงนี้ตรงกลางตรงข้างๆเงี้ยมันจะสูงครับ พอดินเก่ามันต่ำลงนะ นี่ครับระดับ เราก็ปรับได้แค่นี้นะครับฝีมือเรามีแค่นี้ เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะ เนื่องจากเราก็ รถไถเหรอ เราก็ห่างหายไปนานครับเรื่องขับรถไถนะกลับไปอยู่กรุงเทพมาด้วยครับไม่ได้จับนาน ก็เลยได้แค่นี้แหละ เราค่อยพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆครับ ถ้าอยู่กับตะตุงยาวนะ ผมว่าผมจะไม่ได้ไปไหนแล้วแหละสงสัยว่าจะอยู่กับตะตุงเลย นะ กรุงเทพก็เบื่อนะพี่น้อง วุ่นวายครับในกรุงเทพ อันนี้ปูไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ถอยรถขึ้นมาอีกนะพี่น้องเอากองไว้ กองเป็นจุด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 เพื่อตรงนี้เขาจะทำกำแพงนะที่ผมเว้นไว้ครับ นี่ครับ ต้องเว้นไว้ให้เขาประมาณ1 ศอก แต่ตรงนู้นเทเลยไปหน่อย เขาจะก่อกำแพงนะครับผมแล้วก็จะเอารถขึ้นมาวางมาวางมาวางกองกองกองไว้ เพื่อเขาก่อกำแพงเสร็จเราก็ดันลงดันลงดันลงครับ นี่ครับระดับเรา ทางนู้นเนี่ยมันสูงนะพี่น้องเฮ้ยฝั่งแดนนู่นนะ สูงมากเลย อากาศนี่ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงแล้วโอ้โหอากาศนี่ยังเย็น เย็นเย็นอยู่เลย เราก็ต้องออกมาเผาแดดซะหน่อย เขาเรียกว่าอะไรนะ อาบแดดอาบแดด เขาเรียกว่าอาบแดดนะพี่น้อง แซมวิ่งไม่มาทีไม่เห็นมันไปไหนเนี่ย เอ๊ะไม่ยอมมาทำงานเลยโต แซมวิ่งนี่หายเลยไม่ยอมมาเลยยังไม่เห็นเลย นี่ก็เทอยู่หนองจิกคือเก่าครับงานแปลงเหมา ไม่รู้ว่างานนี้จะขาดทุนหรือว่าได้กำไร เดี๋ยวคอยติดตามชมกันครับผม รถก็วิ่งระวุนระเวียเลย ถนนใหญ่ครับ8 เลน4 เลน8 เลนมาซะ ก็ระยะทางไปกลับเห็นพี่ต้อมหมอความหรือว่าต้อมเอ่ยใจเย็นเขาบอกว่าไปกลับ8 กิโลนะ ทุกคนคิดว่าไกลไหม8 กิโล แต่สำคัญว่าทางออกมาโอ้รถคนวะสำคัญว่าทางออกมานี่ก็ยากหน่อยครับ ทางมีแต่หลุมนะพี่น้องยันมาถึงถนนใหญ่เลยก็เลยช้านะครับ โอ้บรรยากาศ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวพี่น้องบางวันก็หนาวบางวันก็ไม่หนาว นี่อยู่ข้างปั๊มนี่ครับ PC สนใจมาเติมได้นะครับผม โอ้ พี่มี่มาแล้ว พี่มี่มาแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube เหมือนกัน เอ้ย ด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ